สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอิร์ธเอิร์ธกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็อยู่กับเกม Re Zero นะครับ Lost in Memory นะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพบกับน้องเบียทริกนะครับ
死ぬだの生きる。
โลลิน่ารักแบบนี้นะครับผมนะฮะ
ビザは契約したなら、
<laughs> โอเคครับคลิปนี้นะครับผมจะ
ベティはお前の身の安全を守る。
มานะครับแนะนำนะครับวิธีการอัพตัวละครนะครับให้ตัวละครเรานั้นมี
それができなければ、ベティ自身に関わる。
เลเวลแล้วก็มีพลังสูงๆกันอย่างรวดเร็วนะครับผมนะ โอเคนะครับจะมีวิธีการใดบ้างก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม ก็อย่างแรกนะครับ เรามาที่เพิ่มพลังนะครับ มาที่ตัวละครนะครับผม ก็การอัพตัวละครนะครับ จะมีหลักๆเลยนะครับ ก็จะมีหนึ่งนะครับเป็นการอัพเลเวลนะครับ พออัพเลเวลเสร็จนะครับผม ก็เราสามารถที่จะปลดล็อกเลเวลได้นะครับ ซึ่งปลดล็อกเลเวลเราก็จะใช้ไอเทมต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมนะ ต่อมานะครับผมจะเป็นการบอร์ดความทรงจำอันนี้นะครับ บอร์ดความทรงจำอันนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับ มันจะคล้ายๆเป็นการปลดล็อกเส้นทางนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะใช้เศษชิ้นส่วนความทรงจำต่างๆนะครับ เอามาปลดล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีในระดับขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมนะ ก็ ส่วนอ่าชิ้นเศษชิ้นส่วนความทรงจำเนี่ยเราจะหาได้จากไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปนะครับผม โอเค มาที่อย่างแรกนะครับเลเวลนะครับผมเลเวลนะครับที่เราจะได้หลักๆเลยนะครับ ก็คือเราจะมาที่
お前、助けられる側って立場のじ。
quest นะครับผม จากนั้นนะครับ dungeon ฝึกฝนนะครับผม ซึ่งก็จะมีนะครับจุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ดังอ่าฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็น อี เอ็กซ์ พี ที่จำกัดนะครับ วันหนึ่งสามารถฟาร์มได้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ซึ่งจุดๆนี้นะครับจะสามารถที่จะฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมนะ นอกจากนี้นะครับเมื่อเราฟาร์มครบแล้วนะครับ เราสามารถหา อี เอ็กซ์ พี ได้นอกเหนือจากนี้ก็คือตรงนี้นะครับ จุด อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะ แต่ตรงนี้ก็จะได้น้อยหน่อยนะครับ อยู่ที่ขั้นนะครับว่าเราสามารถที่จะฟาร์มได้ในระดับขั้นไหนนะครับผมนะ เราก็ฟาร์มในด่านที่เราไหวที่สุดแหละนะ ก็ตรงนี้นะครับ เอาไว้อัพเลเวลนะครับผม พอเลเวลตันปุ๊บนะครับเพื่อนๆนะครับ เราสามารถที่จะปลดล็อกเลเวลได้นะครับผม ก็ โดยการนะครับใช้ตรงนี้นะครับ เราจะมาที่ถ้ำวิวัฒนาการนะครับ ซึ่งถ้ำวิวัฒนาการตรงนี้นะครับ ก็จะมีนะครับในหนึ่งวันนะ มันจะเปิดให้เราฟาร์มแบบจำกัดนะครับ สามครั้งนะครับต่อหนึ่งถ้ำนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะจะจำกัดอยู่นะครับ จะมีนะครับในส่วนของธาตุไฟนะธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีถ้ำแบบ อ่าพวกนี้เหมือนกันนะ นอกเหนือจากที่จำกัดนะครับ แต่พวกนี้ก็จะได้น้อยหน่อยนะครับผมนะ ก็เราก็ไปฟาร์มด่านที่เราไหวที่สุดนะครับผม ซึ่งถ้าวิวัฒนาการตรงนี้นะครับที่เราเอาไว้ปลดล็อกขีดจำกัดเลเวลนั่นเองนะครับซึ่งปลดล็อกขีดจำกัดเลเวลนะครับผมก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตัวละครเราเป็นธาตุอะไรนะครับถ้าธาตุไฟเราก็ต้องเข้ามาฟาร์มในดันธาตุไฟนะครับผมนะซึ่งการปลดล็อกเลเวลก็จะเหมือนการปลดการเพิ่มดาวไปในตัวนะครับผมนะซึ่งเกมนี้นะครับตอนนี้สามารถปลดล็อกได้ห้าดาวนะครับโอเคพอปลดล็อกเลเวลสูงสุดนะครับเราปลดล็อกเลเวลแล้วเราเพิ่มเลเวลจนสุดแล้วนะครับผมอย่างต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของนะครับการบอร์ดความทรงจำนะครับที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับผมนะก็บอร์ดแห่งความทรงจำเนี่ยหลักๆเลยนะครับก็จะมีนะครับในการเล่นด่าน quest หลักนะครับหรือว่าเป็น part ธรรมดาพวกนี้ก็สามารถที่จะได้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะแล้วจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะมาหาได้จากด่านเนื้อเรื่องนะครับซึ่งด่านเนื้อเรื่องอาจจะเป็น
死ぬだの生きるだの、人間の尺度でつまらないくだらない話。
จุดหานะครับเศษชิ้นส่วนความทรงจำในการอัพมากที่สุดแล้วนะครับก็เข้าไปนะครับซึ่งก็จะอยู่ที่บทที่หนึ่งนะครับตอนนี้ผมเปิดได้แค่บทที่หนึ่งนะซึ่งขอแนะนำก่อนนะครับเพื่อนๆนะวิธีการฟาร์มตรงนี้นะครับผมก็อย่าไปอย่าเพิ่งไปฟาร์มในเรื่องเสริมนะครับแนะนำให้อ่าเล่นในเรื่องหลักไปก่อนนะเป็นตอนๆไปนะครับในเรื่องหลักให้มันลงตรงมาอย่างนี้เลยนะให้ตรงมาอย่างนี้เลยนะนะครับให้ตรงมาอย่างนี้ให้สุดก่อนนะครับแล้วค่อยไปเล่นด่านในเรื่องเสริมนะครับเพราะว่านะครับเจ้าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยตรงนี้นะครับจะไปสอดคล้องนะครับกับด่านอ่าด่านด่านธรรมดานะครับอ่ะด่านธรรมดาคือด่านอะไรก็คือด่าน
にならないとはこのこと。
quest นะครับ
死ぬだの。
ตรงนี้นะเป็น part หนึ่งตรงนี้นะครับมันจะสอดคล้องกันนะครับนี่นะมันจะมีเงื่อนไขในการปลดล็อกด้วยนะครับก็แนะนำนะแนะนำให้ทำแบบตรงๆไปก่อนเลยนะครับเล่นในเรื่องหลักแบบให้ปลดล็อกยาวๆไปก่อนนะครับยาวๆแบบนี้นะครับยาวๆไปก่อนเลยนะเพราะผมจากที่ผมไปเล่นด่านเรื่องเสริมก่อนนะทำให้ผมติดในอาติดใน part ธรรมดานะครับที่ไม่สามารถที่จะไปเล่นได้นะครับเพราะว่ามันผมต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนด้วยนะครับก็แนะนำให้เล่นยาวมาก่อนนะครับผมสำหรับมือใหม่ด้วยกันโอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่หาเศษแห่งความทรงจำนะครับไปอัพตัวละครเรานะครับก็คืออัพตรงบอร์ดนี่ครับนี่ครับบอร์ดความทรงจำนะนี่ครับผมส่วนในเรื่องของปลุกพลังตรงนี้นะครับก็คือเราต้องใช้เศษชิ้นส่วนนะครับของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับในการปลุกพลังนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่มีเศษนะครับผมนะโอเคนะครับนอกจากนี้นะครับเราก็ต้องมาเพิ่มเลเวล skill กันนะครับเพื่อให้ skill เรามีความแรงขึ้นนะครับนะครับก็ นี่ครับจะใช้นะครับ แต่ละตัวจะใช้ไม่เหมือนกันนะ อย่างตัวเบลทิกนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นสมุดนะครับ เราสามารถไปดูได้นะครับตัวละครนะครับผม มาดูที่อ่าเลมกันบ้างนะครับ เลมเขาใช้อะไรเราก็มาดูได้นะ เลมเขาใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะ เมล็ดพันธุ์สีชมพูนะครับ เราก็ไปหาได้นะครับ หลักๆเลยนะครับ เราจะหาอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบเนี่ยในการ
ロクワールと親戚扱いするなんて
เพิ่ม อ่าเพิ่มพลังให้ตัวละครนะจะอยู่ที่ quest นะครับ
どうやらベティに怒っ
แล้วก็ไปอยู่ที่ dungeon ฝึกฝนนะ อันนี้เป็นหลักๆเลยนะ ก็จะมีให้เราฟาร์มนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นจำกัดอยู่นะครับ สามครั้งต่อวันนะครับ มาฟาร์มได้นะครับ อ่า ทั้งเมล็ดพันธุ์แล้วก็มีทั้งสมุดเวทด้วยนะครับผมนะ นอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีนอกเหนือด้วยนะครับ ฟาร์มเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เอาที่ดาบเราไหวเหมือนกันนะครับ อันนี้นะ เหมือนกันเลยนะครับ หลักๆนะครับ การเพิ่มพลังตัวละครนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆนะ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับผมนะ ในการอัพตัวละครของเรานะครับ ให้มี พลังและก็เลเวลสูงๆนะครับ ก็ตาม step เลยนะครับ อัพเลเวลก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยไป อ่าอัพ skill นะครับ แล้วก็อัพบอร์ดด้วยนะ อัพบอร์ดความทรงจำด้วยนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับผมก็คิดว่านะ มันก็จะเป็น quest รายวันด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ทำควบคู่กันไปได้นะครับ แต่มันจะติดขัดอยู่ตรงที่ Energy ของเราหรือว่าพลังงานของเราจะไม่ค่อยพอนะครับ เพราะว่า ใช้ค่อนข้างจะเยอะนะครับในการลงไปฟาร์มหนึ่งครั้งนะครับผมก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะว่ามัน
したなら
เราต้องเข้ามา
ベティがお前の身の安全を守る。
login นะครับในช่วงเวลาประมาณเอ่อหกโมงเช้านะครับ ก็จะมี แจกให้เรานะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวก็จะดูนะ มันจะมีแจกให้เราช่วงหกโมงเช้าเข้ามา login ช่วงเที่ยงนะครับ สิบสองนาฬิกาแล้วก็ช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ มีสี่เวลานะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ช่วงเช้าก็คือหกโมงเช้านะครับ แล้วก็เที่ยงแล้วก็ สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็นนะครับ แล้วก็เที่ยงคืนนะ มา login ซึ่งเที่ยงคืนเนี่ยเป็นการ login รีวันนะครับผมนะ โอเคเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับในการอัพตัวละครนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับผม ก็จะได้ไม่อัพกันผิดนะฮะไม่ใช่ไปอัพมั่วซั่วนะครับผมนะ โอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ